สวัสดีครับ วันนี้นะเราอยู่กันที่เทศบาล ตำบลเวียงชัยนะฮะจังหวัดเชียงรายนะครับผมนี่วันนี้เรามารีวิวส่งรถรางคันนี้นะฮะขนาด 20 ที่นั่งนะครับผมก็สีสันก็ตามรูปแบบที่สามารถเทศบาลสามารถเลือกได้นะฮะก็จะมีโลโก้ประจำหรือเราจะติดสติกเกอร์เพิ่มเติมก็ได้แล้วแต่นะฮะ4แถวแถวละ 5 คนนะฮะ4 5 20นะฮะคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินเกียร์ออโต้นะครับ ด้านหน้าเราก็จะเก็บหุ้มนวมแบบนี้นะฮะ มีชุดประชาสัมพันธ์มีเครื่องเสียงให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ นี่รอบๆคันนะนี่เราก็ไป test ทดสอบทดลองวิ่งรอบ อำเภอเมืองเวียงชัยมาแล้วนะฮะ ก็เรียบร้อยแล้วนะ เสร็จสิ้นของการส่งมอบแล้วนะครับ เทศบาลเมืองหรือ ตำบลไหนนะฮะอยากมีรถรางหรือจังหวัดไหนอยากมีรถรางแบบนี้ติดต่อนะครับ DG Service Car นะฮะ 083-7688557 นะฮะ ID Line นะครับ dgl2009 นะครับ นี่รถรางดีๆจาก DG Service Car อีกแล้วครับผม